ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะครับผม มาดูเมนูว่าเราจะกินอะไรดีครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับว่า รสอันไหนอร่อยกว่านะครับสองรสนี้ อันนี้แตกต่างจาก เค้ก เอฟ ซี นะครับผม เพราะว่า
เค เอฟซี
เค เอฟ ซี อ่ะ ตัว K ใช่ไหม เค เอฟ ซี อ๋อ
เออ
อืม
ไม่ใช่เค้ก เอฟ ซี
ดูครับ
อันนี้เป็นตัวไม่เผ็ด
อันนี้ผม อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ
อืม แต่ตัวนี้คือเผ็ดมากอ่ะ ดูพริกดิ
อืมดูครับ
ไหนชิม เธอไม่ร้อนเลยเหรอ
อืม
ลิ้นด้านแล้วมั้ง
อืม ถ้าเป็นผมผมชอบอันนี้ครับ เพราะว่า มันรสจัดนะครับ คนไทยน่าจะชอบอันนี้นะครับผม ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านกันแล้วนะครับผม ร้านนี้อร่อยเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะห่อออกมาเห็นไหมครับ ผมก็ห่อออกมาจริงๆนะครับผม เพราะว่า เรามาทำงานต่างประเทศนะครับผม เงินแต่ละบาทนี่มันเหนื่อยกว่าจะได้มานะครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นเรากินของอย่ากินทิ้งกินขว้างนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วนี่นำบัตรร้านนะครับ อย่าลืมมากินกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะครับผม มาดูเมนูว่าเราจะกินอะไรดีครับ จริงๆตรงป้ายก็มีนะครับผม แต่ว่าเราดูที่กับ ในสมุดก่อน เจเปิ้ลกินอะไรครับ
วันนี้ผมเรียกไปแล้วนะฮะ เรียกอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้หนึ่งอัน นี้หนึ่งอันนะฮะ
อันนี้คือเผ็ดมาก
อันนี้คนไทยน่าจะชอบนะครับ รสจะเผ็ดๆหน่อย
พริกพริกมันมีพริกอยู่ฮะ
อ๋อ
มันจะเป็นพริกครึ่งเม็ดพริกเม็ดหนึ่งพริกสองเม็ดเงี้ยนะ
อ๋อ그래요
เนี่ย
어이구 어 이거는
อันนี้อันนี้คือเผ็ดมากฮะสามเม็ด
อ๋อ ถ้าแปลเป็นภาษาเกาหลีล่ะ ต้องบอกต้องบอกว่าไงครับ 이거 이거 더 매워요 ต้องบอก
<laughs>
이거 더 매워요
โอเคโยโอเคโย
예 예
อันนี้คือไม่เผ็ดนะอันนี้คือทอดธรรมดา
อืม
อันนี้เหมือนซอสพริกอะฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรารอไก่ดีกว่าครับ เพราะเราสั่งไปแล้วนะครับ
เอาเบียร์เปล่า
เบียร์ไม่เอาครับ เราเป็นคนไม่ดื่มเหล้าครับผม
นี่ เน้นกินกลับไม่ได้กินเหล้านะช่วงนี้
อ่าคุณเลือกอะไรครับ
เอาอันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง
หนึ่ง สอง
코로나 코로나 십구 접종한 거 보여줘야 돼요.
อิเซีย ตอนนี้ถ้าเราจะนั่งกินในร้านเขาต้องเอาใบตรวจโควิดด้วยนะครับ
แล้วก็
ว่าเราฉีดวัคซีนมาหรือยัง ถ้าไม่งั้นเขาจะไม่ให้นั่งที่ร้านนะครับ
ดูเอาเอา
ถ้าเราจะไปกินข้าวข้างนอกหรือว่าไปกินร้านอาหารน่ะ เราต้องพกใบที่ฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
ใส่ถ้วยไหม
ก่อนที่ไก่จะมาถึงเขามีออเดิร์ฟให้นะครับเป็นป๊อปคอร์นนะครับผม
นี่เวลาเธอ
น่าจะเป็นของฟรีนะไม่ได้สั่ง
ของฟรี
ของฟรีนะครับเนี่ย
ถ้ากูสั่งไม่ผิดนะ
กุ้งจ้ากุ้งจ้าเกาหลีเขาเรียกกุ้งจ้านะครับผม
เปิ้ล
แล้วป่ะจ๊ะ คุณลองชิมดูดิว่ามันอร่อยไหม ของฟรีอ่ะ
มันก็เค็มๆนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม
น่าจะรสเนยเปล่า
อร่อยไหม
เค็ม
เค็มอ่ะ น่าจะเป็น รสเค็มอ่ะ อืม ตอนนี้ต๊อกโบกีของเราก็มาแล้วนะครับผม เราสั่งไปกี่อย่างนะครับ
อืม
สามอย่างฮะ
เราสั่งไปสามนะครับสี่อย่างนะครับสั่งไปสี่อย่างแต่ตอนนี้ต๊อกโบกีมาแล้วนะครับ
สามสี่สามสี่อย่างนี้แหละ น่ากินอ่ะหอมหอมอ่ะ
ดูครับ อือหือ หอมมากเลยครับผม อันนี้จะเป็นไก่นะครับ
เฮ้ยอันนี้
รสจะเผ็ดๆหน่อยคนไทยน่าจะชอบนะครับแบบนี้
เป็นไง
เผ็ดๆหน่อยนะ
โคตรเผ็ดเลย
พริกบ้านมันเผ็ดเด้
อันนี้เป็นมันนะฮะ
อือหือ
ก็เขาก็บอกอยู่ว่าระดับหนึ่งระดับสองระดับสามแล้วพวกมึงเสือกเลือกระดับสอง
อืมอันนี้คือระดับเผ็ดสุดใช่ไหมเนี่ย ระดับสองเหรอ
อันนี้ให้ดูนะ อืมดูหน้าตาของเขานะ
อืมอร่อยครับ
สุดยอดอ่ะ
ดูมันครับดูมันครับ
มันอร่อยมันอร่อย
เว้ยคืออันนี้เป็น
อันนี้เป็นมันนะครับ อืม
อร่อยปะ
อร่อยครับ
ไหนให้เปิ้ลชิมตอก
ระวังลิ้นพองนะมึง
ห่อนอยู่เด้อน่ะ
อืม มันซอเขา
เพื่อนอ่ะเฮ้ยว่าเกาหลี
อันนี้เป็นปีกไก่นะครับ ผมหิวมากนะครับ
เอาข้าวป่ะ
อืม มันเป็นข้าวเหนียวไม่มีบอกว่า อืม
เป็นว่าน่าจะไม่หมดอ่ะ
ชิมกวางหน่อย อืม ตอนนี้ตอนนี้ของเราก็มาครบแล้วนะครับผม ลบไอเนี้ยโต๊ะมันอ่ะค่อนข้างที่จะเล็กหน่อยนะครับพอดีสั่งไปสามสี่อย่างก็เต็มแล้วครับ ร้านเล็กๆครับผม อยู่ข้างๆห้องเรานะครับ ร้านนี้ยังเปิดไม่นานนะครับยังไม่นานเนอะ
ยังไม่นานนะเพิ่งเปิดได้แค่สามเดือนเองครับ
ใช่ครับ เราก็เลยต้องมาอุดหนุนหน่อยครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับถ้าไม่อุดหนุนร้านค้าเนี่ยฮะมันก็จะเจ๊งกันหมดเจ๊งกันหมดครับผม เราก็เลยเจียดเงินนิดๆหน่อยๆของเรามากินนะครับก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผม อืม เป็นไฟครับ ตอนนี้ของเราก็ครบแล้วครับขอกินก่อนนะครับผม
อันนี้เหมือนน้ำผึ้งน้ำ น้ำผึ้งอ่ะ
อันเพชรเนี่ยคือแบบนี้แต่พริกล้วนๆเลยนะ
อืม
เนาะ
ได้กินพริกด้วย
โค้ชจ๊ะ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับว่า รสอันไหนอร่อยกว่านะครับสองรสนี้ อันนี้แตกต่างจาก เค้ก เอฟ ซี นะครับผม เพราะว่า
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี อ่ะ ตัว K ใช่ไหม เค เอฟ ซี อ๋อ
เออ
อืม
ไม่ใช่เค้ก เอฟ ซี
ดูครับ
อันนี้เป็นตัวไม่เผ็ด
อันนี้ผม อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับ
อืม แต่ตัวนี้คือเผ็ดมากอ่ะ ดูพริกดิ
อืมดูครับ
ไหนชิม เธอไม่ร้อนเลยเหรอ
อืม
ลิ้นด้านแล้วมั้ง
อืม ถ้าเป็นผมผมชอบอันนี้ครับ เพราะว่า มันรสจัดนะครับ คนไทยน่าจะชอบอันนี้นะครับผม อันนี้เป็นต๊อกบกกีนะครับ ถ้าคนไทยที่อยู่ เกาหลีนานแล้ว หรือว่า คนไทยที่เพิ่งมาก็ ลองดูนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้เป็นร้านอยู่ใกล้ๆบ้านพวกผมนะครับ ปกติเนี่ยข้างๆร้านตรงนี้มันก็จะมีร้านหนึ่ง แต่วันนี้มันปิดนะครับ ร้าน อร่อยเหมือนกันนะครับ ร้านนู้นก็อร่อยนะ แต่ผมไม่เคยกินนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะอร่อยอยู่ มากินกันนะครับ ตรงนี้ อยู่ข้างๆบ้านผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้นะครับ แล้วก็มากินกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีคนมากินนะเดี๋ยวมันก็จะเจ๊งไปอีกร้านหนึ่งแล้วครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีร้านไก่ดีๆกินนะครับผม
เออมื้อ
ตอนนี้ก็กินกัน ค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วนะครับ แต่สองคนนี้ก็ยังไม่อิ่มอยู่นะ เอาเบนคุณพูดอะไรกับกล้องหน่อยได้ไหมครับ
ตอนนี้
ตอนนี้กำลังโดนไอ้แสงเหนือส่องนะครับ
เออแจ้งเนื้อสอง บอกเนื้อบอกขอไม่ยังก่อนบริษัท
เธอลองพูดภาษาอีสานโชว์หน่อยดิ
บอกว่าอะไร ต้องบอกคำว่าหยัง
เอาเธอเอามือออกสิ
บอกพูดมันเหลี่ยมตา
<laughs>
มันเลี่ยมตาเด้เนี่ย
อ่ะเธอดูพี่สาวเธอนะ อ่ะ
เออ
อร่อยไหมครับ
ก็อร่อยนะ
จมูกพี่ฟางเรียงแสงแล้วน่ะ
เออ เออ
ตอนนี้เรากินแบบว่าบรรยากาศแบบว่า เหมือนอยู่กลางพระอาทิตย์อะไรเงี้ย เพราะว่าพระอาทิตย์ส่องลงมาตรงนี้พอดีเลย
<laughs>
กำลังได้ feel เลยนะ
ตา
ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับวันนี้ ถ้าผมหิวเนี่ยกินโต๊ะไปแล้ว
โอ้โห หัวมึงอย่างใหญ่เลยว่ะ
บอพี่กินข้าวตั้งแต่แล้วพี่หิวเร็วไหมอีกหน่อยนึง
โอ้โหมุมนี้เป็นสวยเลยอ่ะเบน
หนูหนูมองไม่เห็นเลย
ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ
อิ่มแล้วว่ะ แบ่งห่อกลับบ้านเลยกินมื้อเช้า
นั่งด้วยแล้วก็ ใจเย็นๆพอได้สี่โมงหนึ่งดอก
ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านกันแล้วนะครับผม ร้านนี้อร่อยเลยนะครับผม เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะห่อออกมาเห็นไหมครับ ผมก็ห่อออกมาจริงๆนะครับผมเพราะว่าเรามาทำงานต่างประเทศนะครับผม เงินแต่ละบาทนี่มันเหนื่อยกว่าจะได้มานะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเรากินของอย่ากินทิ้งกินขว้างนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วนี่นำบัตรร้านนะครับ อย่าลืมมากินกันนะครับ